ดีนะคะ วันนี้ฮานอยพิเศษแล้วก็ธรรมดานะคะ เอามาฝากกันนะคะ ฮานอยพิเศษธรรมดานะคะ เชิญมาฟังคลิปนี้นะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เดือนหกนะคะ ปีหกสิบห้านะคะ วันนี้เลขน้องแมวของเราได้มาตัวนี้นะคะ ได้มาตัวนี้เลยนะคะ ฟังกันก่อนนะคะ ตัวนี้ เราจะทำคลิปประมาณหนึ่งนาทีกว่านิดนึง เพราะว่า ก็จะเป็นเวลาที่เหมาะสุดแล้วสำหรับคลิปของเรานะคะ ตัวนี้ลูกๆของเราก็ให้นำโชคทุกวัน ถ้าใครติดตามก็ติดติดกันเลยสองวันแล้ว วันนี้ก็อีกวันหนึ่งจะติดไม่ติดมาชมกันนะคะ ให้มาที่ห้าศูนย์หกค่ะวันนี้ วันนี้ฟันที่ห้ากับศูนย์นะคะ จัดไปเลยที่ศูนย์นะคะ อาจจะเบิ้ลศูนย์ศูนย์ห้าห้านะคะ หกหกนะคะ วันนี้ห้าศูนย์หกหกศูนย์ห้านะคะ ตามนี้เลยนะคะ เลขพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษแล้วก็ธรรมดานะคะ ลูกๆของเราให้ทุกวัน วันนี้ทำเป็นคลิปนะคะ นะขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามเลขฮานอยนะคะ สำหรับคนดวงดีก็ต้องตาม อยากดวงดีก็ต้องตามนะคะ นะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละนะคะ มีให้ชมทุกวันนะคะ ในกลุ่มเรานะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ ใครไม่อยู่ในกลุ่มก็เราก็ให้นะคะ ในนี้นะคะ ให้เหมือนกันนะคะ ลูกของเราเนาะแพรวพราวตาหวาน แพรวพราวตาหวาน เสือสาวทำหมันหมดแล้วนะคะ ตื่นยังลูก วันนี้เฮงๆอีกนะลูกนะ วันนี้ต้องได้ปลาทูนะลูกนะ ใครถูกหวยเรียกน้องแมวก็มีเงื่อนไขนะคะ อาหารหมาอาหารแมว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 หมาหมาแมวจรนะคะ หมาแมวจรนะคะ เอาซื้ออาหารให้เขาด้วยนะคะ ตามข้างบ้านตามป่าที่เราเห็นนะคะ ที่เห็นแล้วก็ไม่มีใคร ไม่มีอาหารนะคะ ก็ซื้อไปให้เขากินด้วยนะคะ นะ เป็นเลขนำโชค ไปแล้วค่ะ ขอเฮงๆปังๆค่ะ บ๊ายบาย